รวยเร็ว รวยง่าย ลงทุนหลักพัน รับผลตอบแทนหลักแสน คำโฆษณาที่ดึงดูดใจเหล่านี้ มักกระตุ้นความต้องการของเราอย่างรุนแรง เพราะใครบ้างไม่อยากรวยเร็วๆ ในยุคที่ค่าครองชีพพุ่งสูงและชีวิตเร่งรีบแบบนี้ แต่ความจริงที่น่าคิดคือ ถ้าการรวยทางลัดเป็นเรื่องง่ายและยั่งยืนจริง ทำไมยังมีคนทำงานประจำอีกมากมาย ทำไมมหาเศรษฐีระดับโลกส่วนใหญ่ต้องใช้เวลาหลายสิบปีกว่าจะสร้างความมั่งคั่ง การรวยทางลัดเต็มไปด้วยกับดัก ทั้งแชร์ลูกโซ่ การลงทุนที่เราไม่เข้าใจ และการถูกครอบงำด้วยความโลภจนขาดวิจารณญาณ เปรียบเหมือนการพยายามปีนขึ้นเขาโดยไม่ใช้เส้นทางที่มีคนทำไว้ อาจขึ้นได้เร็วกว่า แต่โอกาสพลาดพลั้งตกเขาก็สูงลิบ แล้วเราจะสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนได้อย่างไร พระพุทธศาสนาให้หลักธรรมที่ชัดเจน อุฏฐานสัมปทาคือความขยันในอาชีพ ไม่ใช่รอโชคหรือปาฏิหาริย์ อารักขาสัมปทาคือการรู้จักเก็บรักษาทรัพย์ กัลยาณมิตรตาคือการคบคนดีที่มีความรับผิดชอบทางการเงิน และสมชีวิตาคือการใช้ชีวิตเหมาะสมกับฐานะ เริ่มจากตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน สร้างฐานการเงินที่มั่นคง พัฒนาทักษะที่ตลาดต้องการ ลงทุนอย่างมีระบบ และสร้างรายได้หลายทาง โดยไม่ลืมใช้ชีวิตอย่างสมดุล ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือสมดุลระหว่างทรัพย์สินภายนอกและทรัพย์สินภายใน ถ้าชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe ช่องยาธรรมใจ เพื่อร่วมเดินทางสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนไปด้วยกันนะคะ